สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มาอยู่กับการใช้งานโหมด Quick Shot ของ DJI MINI ทู ค่ะ ก่อนจะเข้าสู่โหมด Quick Shot นะคะ อย่าลืมนำเครื่องขึ้นบินค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันที่ Quick Shot แรกเลยค่ะ โดรนนี่ เลือกฟังก์ชันนะคะ Quick Shot ค่ะ โดรนนี่กำหนดค่าความสูงค่ะ เลือกวัตถุนะคะ หรือเป้าหมายที่ต้องการถ่ายค่ะ หลังจากนั้นกด Start ค่ะ
Three, two,
แอปพลิเคชันจะทำการนับถอยหลังนะคะ
one.
เมื่อเรียบร้อยแล้วจะทำการบันทึกวิดีโอโดยอัตโนมัตินั่นเองค่ะ สำหรับโดรนนี่ก็จะเป็นการบินถอยหลังไปจากเป้าหมาย สี่สิบห้า องศาค่ะ เป็นการเก็บภาพบรรยากาศแบบกว้างๆนะคะ เมื่อทำการบันทึกวิดีโอเรียบร้อยแล้วค่ะ โดรนจะทำการบินกลับมาณจุดสตาร์ท Quick Shot จุดเดิมค่ะ Quick Shot ต่อไปค่ะ Rocket สำหรับ Rocket นะคะ เลือกฟังก์ชันเลือก Quick Shot เลือก Rocket กำหนดค่าความสูงเหมือนกันค่ะ เลือกวัตถุนะคะ หรือเป้าหมายที่ต้องการถ่ายค่ะ โดรนจะทำการนับถอยหลังค่ะ
Three, two,
พร้อมกับทิวกล้องลง
one.
และบินสูงขึ้นไปเหนือเป้าหมายค่ะ ทำให้เราได้ภาพแนวดิ่งแบบเท่ๆลักษณะนี้ค่ะ Quick Shot ที่ สาม ค่ะ Circle เลือก Quick Shot นะคะ Circle ค่ะ เลือกว่าจะให้หมุนทางซ้ายทางขวาและเลือกเป้าหมายค่ะ กดปุ่ม Start หนึ่งครั้ง
Three,
โดรนจะทำการนับถอยหลังค่ะ
two, one.
โดรนจะทำการบินอัตโนมัติเป็นลักษณะวงกลมนะคะ ซึ่งรัศมีของวงกลมที่เราได้ล็อกเป้าหมายไว้แล้วจะเท่ากันหมดเลยค่ะ ทำให้เรื่องยากๆในการบังคับโดรนให้เป็นวงกลมกลายเป็นเรื่องง่ายขึ้นมาเลยค่ะมาดูที่ Quick Shot ต่อไปค่ะ Helix เลือก Quick Shot ค่ะ เลือก Helix กำหนดค่าความสูง แล้วก็เลือกว่าจะให้หมุนซ้ายหรือหมุนขวานะคะ กำหนดเป้าหมายค่ะ หลังจากนั้นกด Start ค่ะ โดรนจะทำการนับถอยหลังเช่นกันค่ะ
Three, two, one.
Quick Shot Helix นะคะ จะบินอัตโนมัติเป็นลักษณะวงกลมแบบก้นหอยค่ะ ก็คือจะมีวงแคบแล้วก็ขยายไปกว้างค่ะ ทำให้เราเก็บมุมสถานที่แล้วก็บรรยากาศโดยรอบได้มากยิ่งขึ้นค่ะ Quick shot สวยๆอีกอันค่ะ บูมเมอแรงค่ะ เลือก Quick shot ค่ะ บูมเมอแรงค่ะ เลือกว่าจะให้หมุนด้านซ้ายหรือด้านขวากำหนดเป้าหมายค่ะ หลังจากนั้นกด Start ค่ะ
Three,
จากนั้นโดรนจะนับถอยหลังค่ะ
two, one.
แอปพลิเคชันจะทำการบันทึกวิดีโออัตโนมัตินะคะ ซึ่งบูมเมอแรงก็จะมีลักษณะเหมือนเราโยนบูมเมอแรงออกไป ก็จะมีลักษณะคล้ายๆวงรีค่ะ ก็จะได้แนววิดีโอแบบเท่ๆอีกรูปแบบหนึ่งค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นวิธีการถ่าย Quick shot สวยๆ ของ DJI MINI ทู นะคะ หวังว่าทุกท่านจะทำตามกันได้ค่ะ ต้องขอบคุณสถานที่สวยๆ อีก Foreste ลาดหลุมแก้วปทุมธานีค่ะ และพบกันอีกครั้งในคลิปหน้า ขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตาม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ